คะทศกัณฐ์ก็ ภูมิใจมากเลยที่ได้หนุมานเข้ามาร่วมกองทัพนะคะปลาบปลื้มเป็นที่สุดนะคะ มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับหนุมานเลยรวมทั้งชายาของอินทรชิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทศกัณฐ์หารู้ไหมว่าชีวิตของทศกัณฐ์นั้น จะตายเพราะหนุมานเนี่ยแหละจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบพี่เดียนะคะ แล้วก็รามเกียรติ์ใน EP ที่ 26 นั่นเองนะคะ EP นี้นะคะก็ ใกล้ตอนจบเข้ามาอีก EP หนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะจบตอนไหนนั้นก็ไว้ติดตามกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทศกัณฐ์นั้นจะสามารถพลิกผันสถานการณ์ได้อีกครั้งหรือไม่ไปติดตามกันเลยค่ะสำหรับ EP ที่ 26 นั้นนะคะ กรุงลงกาเนี่ยก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานทุกขเวทนามากๆเลยนะคะ เพราะว่ายักษ์ที่เป็นผู้ชายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นพี่ชายเป็นน้องชายหรือเป็นลูกเนี่ยต่างโดนเกณฑ์ไปเป็นทหารหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องออกไปสู้รบกับกองทัพพระราม ซึ่งสู้แล้วก็มีแต่แพ้กับแพ้ไม่มีทางที่จะชนะขึ้นมาเลย และยังมีครั้งหนึ่งนะคะที่พระรามเนี่ยแผลงศรพรหมาสตร์ไปตัดเศียรตัดมือตัดเท้าของทศกัณฐ์นะคะ แต่ว่า อวัยวะเหล่านั้นนะคะ ก็กลับมาต่อกันดังเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวเฉยๆไม่ทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยถึงตายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ทศกัณฐ์เนี่ย พอยิ่งออกรบก็ยิ่งปวดระทมไปทั้งร่างนะคะ พอนับวันก็โดนศรทุกวันเลยแต่ก็ไม่ตาย เพราะอะไรพระรามก็สงสัยเหมือนกัน ถ้าจำได้นะคะก็คือว่าทศกัณฐ์นั้นถอดหัวใจไว้ใช่ไหมพระรามเนี่ยก็เลยหันไปถามอ้าวพี่เพกทำไมทศกัณฐ์ฆ่าไม่ตายพี่เพกนะคะ ตอนแรกก็อุ้ย ไม่อยากให้เขาฆ่าพี่ชายตัวเอง แต่ด้วยความจงรักภักดีของพี่เพกนะคะ ก็บอกว่าทศกัณฐ์นั้นได้ถอดหัวใจออกนะคะ แล้วก็ฝากไว้ที่ฤาษีโคบุตรนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้ใกล้ตัวมันก็จะแล่นเข้าหาตัวใช่ไหม แล้วก็จะไม่สามารถถอดได้อีกครั้งนะคะ ทีนี้นะคะ พระรามก็เลยถามกลางกองทัพว่า ใครจะเป็นคนไปล่อลวงเอากล่องดวงใจนั้นมา หนุมานนะคะ ก็เลยอาสาว่าจะเป็นคนไปเอามาเอง แต่ว่าให้พาองคตไปด้วย ทีนี้นะคะหนุมานกับองคตเนี่ยก็เลยพากันไปหาฤาษีโคบุตร แล้วก็โกหกว่าเนี่ยจะหนีมาหาทศกัณฐ์แล้ว เพราะว่าพระรามเนี่ยทำผิดนิดหน่อยเองก็จะฆ่าจะฟันจะแกงกันหมดแล้ว แต่ว่าจะมาขออยู่กับทศกัณฐ์แทน แล้วก็จะช่วยรบด้วยฤาษีโคบุตรนะคะ ก็เลย เนาะ น่าสนใจน่าสนใจ ก็เลยจะพาไปฝากตัวเป็น ทหารยักษ์กับทศกัณฐ์นะคะก็เลยจะพาเข้าไปกรุงลงกานะคะพอไปทีนี้ หนุมานเนี่ยก็บอกว่าให้ฤาษีเนี่ยเอากล่องดวงใจไปด้วยแต่ว่าพอไปถึงปุ๊บก็บอกว่าให้ฝากองคตไว้ข้างนอกก่อนเพราะว่าถ้าไปอยู่ใกล้ทศกัณฐ์เดี๋ยวมันจะเข้าหาตัวไม่ถอนออกไม่ได้อีกแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะแล้วทีนี้ฤาษีโคบุตรเนี่ยก็เลยหลงเชื่ออีกครั้งนะคะก็เลยฝากไว้กับองคตนะคะแล้วหนุมานเนี่ยพอเดินเข้าไปก็แอบเล็ดลอดออกมาแล้วก็มาเสกกล่องปลอมนะคะเสกกล่องดวงใจปลอมฝากไว้กับองคตบอกองคตว่าให้เก็บกล่องจริงไว้แล้วก็พอฤาษีออกมาก็เอากล่องปลอมให้กับฤาษีแล้วทีนี้ก็ไปรออยู่ตรงภูเขานะถ้าเห็นว่าตนเองเนี่ยขึ้นไปแล้วหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้นำกล่องดวงใจไปให้องคตนะคะก็เลยรอจน ฤาษีออกมาแต่ว่าก่อนฤาษีออกมาเนี่ยเขาก็พาหนุมานเนี่ยเข้าไปฝากฝังตัวกับทศกัณฐ์นะคะพอทศกัณฐ์เห็นว่าทั้งฤาษีทั้งเหล่าเสนายักษ์เนี่ยเห็นว่าได้หนุมานมาก็ดีนะเพราะว่าลบ เห็นไหมเวลาลบเนี่ยเก่งมากๆเลยสามารถพาเราชนะได้อีกรอบแน่ทศกัณฐ์นะคะตอนนี้ก็เปรียบเสมือนคนที่แบบ ลอยคออยู่กลางทะเลแล้วหนุมานก็เป็นแบบ ขอนไม้ที่ลอยมาเพื่อที่จะได้เกาะอ่ะ ทศกัณฐ์ก็เลยเกาะไว้นะคะแต่งตั้งให้หนุมานเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมนะคะเป็นโอรสบุญธรรมแล้วก็มอบทรัพย์สินนะคะมอบเครื่องแต่งกายมอบยศมอบนั่นมอบนี่มอบอาวุธต่างๆนานาให้กับหนุมานแต่ทศกัณฐ์เนี่ยแอบสงสัยว่าอ้าวทำไมฉันเป็นพ่อนะทำไมไม่ไหว้ฉันล่ะหนุมานนะคะก็เลยอ้างว่าจะต้องไหว้พระพายที่เป็นพ่อก่อนนะคะหนุมานเนี่ยก็เลยแอบกระซิบนิดนึงว่าอย่าเพิ่งพัดมานะยังไม่อยากไหว้อีเจ้าทศกัณฐ์นี้ไม่อยากไหว้เลยทีเดียว หนุมานนะคะเห็นว่าถ้าชักช้าไปเนี่ยก็จะเสียการจะโดนเขาจับได้ซะก่อนก็เลยลวงทศกัณฐ์นะคะว่าจะออกไปทำศึกแล้วจะจับพระลักษณ์กับพระรามเนี่ยมาให้ฆ่าให้ได้เลยพอไปถึงสนามรบนะคะหนุมานก็บอกให้กองทัพยักษ์เนี่ยรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าคนจริงเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วหนุมานนะคะก็ตะลุยเดี่ยวเข้าไปเลยนะคะไปไล่ฟาดฟันกับเหล่าทหารลิงแต่ไม่ได้ฟาดฟันจริงๆนะคะหนุมานเนี่ยเขาใช้เป็นคันศรนะคะฟาดลงพื้นให้เสียงตลบขึ้นมานะคะมันจะได้ดูเหมือนว่ามีคนสู้กันจริงๆแล้วก็แอบขึ้นไปนะคะบนหน้ารถศึกของพระลักษณ์แล้วก็ไปเยาะเย้ยพระลักษณ์ว่าแบบแดะแดะแดะเดี๋ยวก็โดนทศกัณฐ์ฆ่าอะไรแบบนี้นะคะและทีนี้นะคะเหล่าทหารยักษ์เนี่ยเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็นำเรื่องไปบอกกับทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ก็ ภูมิใจมากเลยที่ได้หนุมานเข้ามาร่วมกองทัพนะคะปลาบปลื้มเป็นที่สุดนะคะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับหนุมานเลยรวมทั้งชายาของอินทรชิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ทศกัณฐ์หารู้ไหมว่าชีวิตของทศกัณฐ์นั้น จะตายเพราะหนุมานเนี่ยแหละจ้า ฝ่ายหนุมานนั้นนะคะคิดจะจบแผนการนี้สักทีก็เลย ลวงทศกัณฐ์นะคะว่าออกไปทำศึกกันเถอะแต่ว่าให้ทศกัณฐ์เนี่ยรอเป็นทัพหลวงก็คือรอเป็นทัพหลักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตนเองเนี่ยจะหายตัวเข้าไปในกองทัพของพระรามแล้วก็ไปนำตัวพระลักษณ์กับพระรามเนี่ยมาให้ทศกัณฐ์สังหารเองแต่ว่าต้องรอก่อนนะรอตอนที่ตนเองเนี่ยเหาะขึ้นไปสูง3โยชน์แล้วก็หาวเป็นดาวเป็นเดือนเนี่ยทศกัณฐ์ค่อยเคลื่อนทัพมานะแล้วทีนี้นะคะหนุมานเนี่ยก็แอบล่องหนไปแล้วก็ขึ้นไปหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะซึ่งตอนนั้นเององคตก็เห็นว่าเป็นสัญญาณที่ ให้เอากล่องดวงใจเนี่ยไปให้พอองคตเอากล่องดวงใจไปให้นะคะหนุมานเนี่ย ก็เหาะมาเยาะเย้ยนะคะเหาะมาเยาะเย้ยทศกัณฐ์นี่ไงอันนี้กล่องอะไรเอ่ยทศกัณฐ์เห็นดังนั้นนะคะก็ตกใจราวกับสายฟ้าฟาดเลยว่าอ้าวกล่องดวงใจฉันทำไมไปอยู่ตรงนั้นอึ้งไปเลยจ้ากลางสนามรบแล้วทีนี้นะคะก็เอ๊ะ เราจะเข้าไปเอาตอนนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนมันขยี้ไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็เลยพูดแบบว่าพูดดีๆด้วยก่อนนะคะลองพูดดีๆว่าแบบหนุมานพ่ออุตส่าห์ให้นั่นให้นี่ให้นู่นทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะเอามาเถอะเอามาคืนเอามาเถอะนะ หนุมานนะคะก็ แกทำมาเป็นพูดดีกับฉันก็เลยชี้หน้าด่าทศกัณฐ์นะคะว่าเป็นคนดีแบบคนไม่ดีนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นมาลักตัวสีดาไปแล้วยังจะมาทำมาเป็นพูดดีอีกนั่นหล่อนฉันไม่ฆ่าให้ตายก็ดีเท่าไหร่แล้วทศกัณฐ์นะคะก็เลยแบบโอ้ด่าฉันเหรอด่ามาด่ากลับจ้า ด่าว่านู่นนี่นั่นหนุมานนะหลอกลวงฉันทำไมมาเป็นคนอย่างนี้ทำไมถึงมาโกหกฉันหนุมานก็เลยแบบโนสนโนแคร์จ้ะมันเป็นธรรมดาของกลลวงของการศึกอยู่แล้วแล้วก็นำกล่องดวงใจนั้นนะคะไปให้กับพระรามนะคะพระลักษณ์ได้ยินพระลักษณ์รู้เรื่องก็เลยแบบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอขอโทษที่เข้าใจผิดนะจ๊ะแล้วก็แบบหนุมานฉลาดมากๆฝ่ายทศกัณฐ์นะคะก็เลยรู้ว่าอ่ะไม่น่ารอดแล้วทศกัณฐ์ก็เลยบอกว่าขอลาก่อนนะขอไปสั่งเสียก่อนเจอกันต่อไป EP 27 จ้า ตัดจบแบบละครไทยแล้วนะคะซึ่งเราก็ไม่ต้องลุ้นมากหรอกเพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าเพื่อให้ได้อรรถรสนะคะ EP ที่ 27 เรามาดูกันดีกว่าว่าทศกัณฐ์จะตายไหมหรือว่ายังจะงัดไม้ไหนออกมาสู้อีกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วถ้าไม่อยากพลาด EP ที่ 27 นั้นก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรอติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย